วันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2566 สวัสดีค่ะ FC ของพ่อกับแม่ ตอนนี้พ่อกับแม่กินข้าวเย็นอยู่นะคะ
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝ้าแดดลึกจุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา ครั้งแรก การ์นิเย่แอมพูเซรั่ม วิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง 3% ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก 38% ช่วยลดเลือนจุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา 37% ใน 6 วัน แบบโดสแค่ 39 บาท
สวัสดีค่ะ นี่คือการไลฟ์สดครั้งที่ 8 นะคะ <laughs> พ่ออิ่มหรือยังเนี่ย <laughs> โอ้โห กินเร็วมาก คุณพ่อกินเร็วมากค่ะ
มีวิตามินซีสูง ดัชมิลคิดซีสดชื่น สนุกกับทุกกิจกรรม
สดชื่นมันมึนกับดีโด้สองรสสุดฟิน ลิ้นจี่ฟินฟิน ลิ้นจ่อรอเลย ส้มสายน้ำผึ้ง อร่อยยิ่งขึ้นทุกดริงก์ โจอี้ขอเบิ้ล ส่วนเบิ้ลขอตัว ดีโด้ต้องลอง
สวัสดีค่ะ
ให้วันของคุณหยุดชะงัก และอาจเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วย เลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพ ใช้ดิฟแฟลม ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ดิฟแฟลม ประกอบด้วยตัวยาที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ ใช้ดิฟแฟลม
เคโบวิโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกาย เคโบวิโก วันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาดูใกล้ๆ ว่ามีกับข้าวอะไรบ้าง แม่จ๋า มีกับข้าวอะไรบ้างจ๊ะ มีปลาดุก มีปลาดุกย่างทอดมัน ต้มจืด
ว่าประเทศไหนใส่เกลือเยอะที่สุด
ไข่ตุ๋นของพ่อกินไปแล้ว พ่ออิ่มแล้ว <laughs> กินข้าวหมดจานเลย
นี่พ่อกินไอ้นั่น
ฮะ
กินมะม่วง
พ่ออยากกินมะม่วง อยากกินมะม่วงเหรอ มันมีนึ่งฟักทองแต่ยังไม่สุก
อ๋อ
ไหน ไอ้ชูสองนิ้วที่ เออ คนเก่งที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
กินข้าว
เอ้ย เก่งจังเลย ชนะที่หนึ่งอีกแล้ว กินข้าวหมดชามเลย ดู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  ดูคุณแม่ คุณแม่กินกับปลาดุกกับต้มจืดไก่
ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัดคะ
โอ้โห ถามไม่ให้เกียรติกับค่าเทอมที่เสียไปเลย เออ ต้อง 77 จังหวัดสิคะ
ผิดค่ะ
อ่ะ ยำ ยำ ยำ
อ้าว ทำไมเหลือแค่ 76 จังหวัด
เพราะว่าตอนเนี้ยไม่มีตังค์
อ้ำ <laughs>
โอ้ย
สวัสดีค่ะผู้ชม
เฮ้ยทำไมเหรอคะ
FC ของพ่อกับแม่ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอามะม่วงไหม
เอาแล้วเร็ว
โทรศัพท์แม่อยู่ในห้องเหรอ โทรศัพท์แม่อยู่ในห้องเหรอ
รักเลย ไม่ใช้ก่อนก็ได้
เด็กๆเล่นอีกไหม
เป็นไงเฮีย
คุณหรูอ่ะ
เฮีย โอ๊ย
แต่ดังด้วย
ดังทุกคันเฮีย
เฮียจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะชวนแก้วมาด้วย
แก้วเขาคุยกับพี่นีอยู่เฮียไม่ และอีกอย่างนะ ผมไม่อยากให้แก้วมาเสี่ยงด้วย ถ้าแก้วมาผมคงต้องบ่วงหน้าพะวงหลัง
อย่างนี้ก็แสดงว่า เองไม่ได้อยากมาลองรถอย่างเดียวนี่ใช่ไหม
พี่นีรอพี่แป๊บนึงนะคะ
กินยาเลขอะไรเอ่ยเลข3หรือเลข4กินยาเลข3โอเค
พี่ดี เรามาเล่นเกมทายคำภาษาอังกฤษกันค่ะ อ้าว วางแผน อย่างหมา dog หมาแก่ old dog หมาหนุ่ม young dog หมาร้อน hot dog อันนี้หมาอกหัก
มะม่วงเพิ่มไหม มะม่วงเพิ่มไหม
Sausage dog
เดี๋ยวบอกให้แม่เอามะม่วงเพิ่มไหม
ก็เป็นอย่าง dog แล้ว ท่านี้ล่ะคะ วิ่งแหวน พี่
คุณใหม่วงนี้ใช่ไหมคะ
เทียน หลักฐานที่เรามีเนี่ยมันอ่อนมากเลยนะ
หมายความว่าทำอะไรพวกมันไม่ได้เลยเหรอครับ
ตามหลักแล้วเนี่ยเราต้องออกหมายเรียก ถ้ามันไม่มาตามหมายเรียก เราก็ออกหมายจับ โอ้โหกว่าจะออกหมายจับพวกมัน พวกมันก็หนีเข้ากลีบเมฆหมดแล้วครับ
นั่นสิครับ แล้วถ้าเรารู้ที่อยู่มันแล้วพี่โจ้ไปจับมันมาสอบปากคำไม่ได้เหรอครับ เพราะผมยืนยันนะครับว่าพวกมันเนี่ยแหละที่เป็นคนชน
มันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเทียน ตำรวจต้องทำตามขั้นตอนแล้วก็กฎหมาย อยู่ดีไปจับเขาแบบนั้นไม่ได้หรอก
18%เดี๋ยวชาร์จตรงนี้ก็ได้ ชาร์จแบตพ่อดูหน้าบ้าน ต้องกินกล้วยเวฟ ต้องกินกล้วยเวฟ
คุณนีคุณแก้วคุณย้อย มีเรื่องอะไรกันเหรอ มีพลังอะไรเหรอคะ
ช่วงนี้อยู่ห่างๆแก้วหน่อยได้ไหม ทำไมล่ะครับ แค่ผู้หญิงคนเดียวนะ อย่าทำให้บริษัทของพ่อต้องพังไปด้วยเลย
เทียนขอโทษด้วย
พี่เทียนบอกว่าแก้วเป็นคนในครอบครัวของพี่เทียน แล้วทำไมมีอะไรไม่พูดอ่ะ มันแหวนอยู่ที่น้องอะ ฆาตกร
หากเธอถามว่าฉันรักเธอขนาดไหนระยะทางไกลมันประมาณเท่าไหร่ มากมายแค่ไหน กัน ก็เหมือนสะพานเส้นหนึ่ง ก็วางโลกถึงพระจันทร์ ถึงไปถึงไกล นับว่าเรา ที่ฉันรักเธอเข้าใจไหม
มันอร่อยไหม
แค่ขอบคุณที่
เผ็ดไหม
เข้ามาในชีวิต
เผ็ดไหม
ใจที่เคย
เผ็ด
ได้มาใช้
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเชิญร่วมกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ดิจิทัลเกี่ยวกับการพนัน และสุดฮิตเรวริศราโทนี่มันเดย์ในวันที่ 22 มิถุนายนนี้เวลา 9 นาฬิการ่วมกิจกรรมได้ทาง Facebook Fanpage ซุปเปอร์คนรุ่นใหม่ห่างไกลการพนัน
40 มงกุฎ ธาตุอาหารต่อเนื่องมีแมกนีเซียมมีซัลเฟอร์มีสังเคราะห์แสงดี สูตรสำเร็จไกลแค่เอื้อมปุ๋ยตามงกุฎ40 00
ไอศครีมเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆพร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุด ราคาพิเศษสำหรับสมาชิกถึง 2 กรกฎาคมนี้
จากเซรั่มทั้งหมดขวดนี้แหละ ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก L'Oreal Paris Hyaluron Serum Micro Hyaluron เล็กกว่า 50 เท่า ซึมซาบล้ำลึกริ้วรอยดูลดเลือน 60% L'Oreal Paris Hyaluron Serum ราคาใหม่พร้อมแบบซองลองเลย เพราะเราคู่ควร ผิวทั้งสกปรกทั้งหมองเช็ดออกได้เลยการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจากจุดแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันทีการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เอากล้วยทองเหลือง กล้วยย่าง
ไอศครีมเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆพร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุด ราคาพิเศษสำหรับสมาชิกถึง 2 กรกฎาคมนี้ สูตรใหม่เนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสซองเขียวเข้มพร้อมบวกเข้มโรบัสต้าบวกหอมอาราบิก้าบวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่าย บวกฟินกว่าเดิมเนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสสูตรใหม่พร้อมบวกสักซองไหมครับ
การเสียวฟันนะคะ เกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะ ทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะ ได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแป๊บๆจริงๆ หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะ ช่วยลดการเสียวฟันได้ ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะ และเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรง พิสูจน์แล้วนะคะดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ
สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่
สวัสดีครับข่าวนอกโลกมาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ตรัง ที่ถนนคลองน้ำ7ตำบลทับเที่ยงในเขตเทศบาลนครตรัง รถมอเตอร์ไซค์ที่แล่นอยู่นี้ไม่ได้มีแผงลอตเตอรี่วางไว้หน้ารถและท้ายรถนะครับแผงสองแผงที่เห็นนั้นเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับเจ้าของรถคือคุณภราดรอาติหนุ่มชุมพรวัย
อืม
58 ปี อาชีพทำสวนมะพร้าวเป็นคนติดตั้งด้วยตัวเอง คุณพระดอนประดิษฐ์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขึ้นเองเพื่อเที่ยวทั่วไทยโดยไม่ต้องเติมน้ำมัน เที่ยวสัก2-3 ปีเพราะหลังจากนั้นคงอายุมากขึ้นเที่ยวไม่ไหว จึงซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาด 20 โวลต์ในราคา 5,000 บาท จากนั้นสั่งซื้อแผงโซลาร์เซลล์ 2 แผง แผงละ 1,000 บาท ซื้อแบตเตอรี่เซลล์อีก 6 ก้อน 3,000 บาท รวมแล้วเบ็ดเสร็จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้ราคา 10,000 บาท
มอเตอร์ไฟฟ้า
ลงทุนหมื่นเดียวได้เที่ยวทั่วไทย
ขี่ไปไหนก็ชาร์จแบตนะ
เริ่มต้นเดินทางจากอุทยานแห่งชาติเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ต้นปีผ่านจังหวัดต่างๆจนถึงจังหวัดตรังไม่เสียค่าน้ำมันแต่ประการใด รถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างจดทะเบียนเสียภาษีทุกปีตลอดการเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศคุณพระดอนบอกว่ามีนักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติขอถ่ายรูปและขอคำแนะนำในการประดิษฐ์รถไฟฟ้าใช้เองอยู่เสมอ
ทำแบบนี้แล้วก็เที่ยวประหยัดไม่มีค่าน้ำมันไม่มีค่าอะไรเลยมีแต่ค่ากินอย่างเดียว เต็มๆเลยทั้งหมดเนี่ย10,000ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยวิ่งไม่เร็วหรอกครับประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆชมธรรมชาติ
จะทำแบบนี้ได้ต้องมีภรรยาใจดีลูกเต้าโตหมดแล้วมีเงินพอสมควรครับ เอารู้ต่อมาไปโคราชที่หมู่บ้านโพนสูงตำบลหมื่นวายอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
อุ้ยหมดแล้วเหรอ
มีการออกสินค้าใหม่ที่ดูเผินๆเหมือนหมูปิ้งเสียบไม้แต่แท้จริงแล้วคือกล้วยตากเสียบไม้ผลิตขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาคนอยากทานกล้วยตากแต่กลัวมือเปื้อนเป็นสินค้าโอท็อปของบ้านโพนสูงที่ดูสะอาดสวยงามซื้อเป็นของฝากได้
อะไรอ่ะ
คุณอรุณขันโคกสูงผู้ใหญ่บ้านโพนสูงเล่าถึงความเป็นมาของกล้วยตากเสียบไม้ว่าเกิดจากบางปีกล้วยน้ำว้าล้นตลาดราคาตกเหลือหวีละแค่10 บาทขายก็ขาดทุนไม่ขายก็เน่าเสียเปล่าๆชาวสวนจึงรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนกล้วยตากลองผิดลองถูกจนมาจบที่โรงอบพาราโบลาพลังแสงอาทิตย์ขนาด6 คูณ 8.2 เมตรความร้อน 60 องศาเซลเซียสคงที่อบ 4 วันได้ครั้งละ 12,000 ลูกเสร็จแล้วก็เสียบไม้ขาย
สวัสดีค่ะ
ไม้ละลูกราคา 5 บาทเป็นสินค้าโอท็อป
เครื่องนี้ดับ
ที่มีระบบบรรจุสุญญากาศที่น่าเชื่อถือมากสำหรับผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลหรือสนใจสั่งซื้อติดต่อได้ทางโทรศัพท์ตามหมายเลขนี้ครับ
กดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> ชูสองนิ้วนะ <laughs> เย้
การแปรรูปผลไม้ให้เก็บได้ทานได้นานช่วยแก้ปัญหาพืชผลราคาตกต่ำครับเราตามมาเป็นนนทบุรีมาที่วัดลานา
พ่อกินมะม่วงอยู่